วันนี้ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนเนี่ยตกใจแล้วก็อย่างที่บอกไม่นึกว่าอยู่ๆมันจะเกิดแรงสั่นสะเทือนแรงขนาดนี้อย่าง RS ของเราเดี๋ยวดูประมวลภาพให้ดูหน่อยวันนี้เอาจริงของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนี่จิตดีเธอเล่าหน่อยเธอกำลังออกอากาศอยู่
ใช่ เรื่องนี้ต้องเล่าเลยค่ะ ตอน บ่ายโมง 20 นะคะ ก็ดิฉันกำลังจัดรายการข่าวมันเขี้ยวอยู่ในสตูดิโอกำลังอัด แล้วมีทนายเดชากิติวิทยายันมาเป็นแขกรับเชิญ
ตอนนั้นคุณรู้ไหม
ไม่รู้เลยกำลังทุกอย่างทำงานปกติ
แล้วน้องๆในสตูนี่คือในสตูนะฮะเริ่มเอะใจว่าเอ๊ะทำไมของมันแกว่ง
ใช่อ่ะ ใช่ทุกอย่างแกว่งแล้วทุกคนมึนหัวกันหมด แล้วก็บอกว่าพี่แผ่นดินไหวนี่ค่ะเจี๊ยบพี่
แป๊บนึงนะ
นี่ฮะ
โจ ตอนนี้
มีเสียงไหมทีมงานเปิดเข้าหน่อยนะเปิด
แผ่นดินไหวอ่ะ
เหรอ
เสียงหน่อย
นี่กำลังอัดอากาศออกอากาศอยู่นะคะหมายถึงว่า
เหรอ
นี่
เดี๋ยว
เฮ้ย
กำลังอัดเทป
นะ
นี่แล้วทุกคนก็เห็นความสั่นไหวเห็นไฟแกว่งๆเริ่มตกใจอะค่ะ
ผมก็รู้สึกเหมือนกัน แพนไปที่ไฟหน่อยได้มีไหม
เหรอ
นี่จริงด้วยจริงด้วยคุณผู้ชมแผ่นดินไหวว่ะ
ทั้งเจี๊ยบและพี่โจก็เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกว่าก็จะไปหลบมุมใต้คานแต่มันไม่ไหว
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเนี่ย
จริงๆ เพราะแรงสั่น
เช็คข่าว
กล้องแพนไปหน่อยดิ
คือมันแรงมากจนต้องลงบันไดหนีไฟกันมาด้าน
เฮ้ยแผ่นดินไหวเลย
เนี่ยดู
ล่างค่ะ
เดี๋ยวดูนะฮะ
ไฟดู
เออจริงด้วยจะรู้สึกอาจารย์เฮ้ย
ดูนะฮะ ยังไม่รู้ใช่ไหมแต่เริ่ม
เดี๋ยวนะ
พี่โจจะรู้สึก
รู้สึกว่าเอ๊ะอะไรมันแกว่ง
ใช่ค่ะ
เริ่มเอะสังเกตแล้ว
เดี๋ยว
สังเกตแล้ว
ช่วงกี่โมงเนี่ย
ใจเย็นๆนะใจเย็น
อย่าเพิ่งแตกตื่น
บ่ายโมง 20
เฮ้ย
บ่ายโมง 20นี่ฮะ
วันเดียว
อาจารย์รู้สึก
คือเนี่ยแหละคือเหตุผลที่ทำไมวันนี้เราต้องออกมา
เฮ้ยแผ่นดินไหวเลยกู
อาจารย์รู้สึกไหม
นั่งกันอยู่ตรงสนามหญ้าด้านนอก
นั่นแหละสิ
จะรู้สึกเดี๋ยวดูช็อตตอนที่แบบว่าไม่
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะฮะ
ได้ละอยู่ไม่ได้ละต้องไปแล้วอ่ะ
เนี่ย
โยกว่ะโยก
คือต้องออกแล้ว
โยกจริงนะสั่นไหวเนี่ย
จริงด้วย
มีเสียงไหมเปิดขึ้นมาเรื่อยๆฮะ
จะไม่ได้พูดเล่นนะคุณผู้ชมและนี่ก็ไม่ได้มุกด้วย
โอ้โหให้แผ่นดินไหวเนี่ย เก้าอี้ก็เริ่มขยับแล้ว
เฮ้ยไหวแรงขึ้นว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ในสตู
เอ้ย
เนี่ย
เฮ้ยโยกจริงเนี่ย
โยก
เฮ้ยโอ้โหนี่มาช่อง8นี่แผ่นดินไหวเนี่ย
อาจารย์
เฮ้ย
เฮ้ยเราควรจะหลบไป
เดี๋ยว
อะไร
เฮ้ย
พี่กาด
เฮ้ยเฮ้ยลงดีกว่า
เฮ้ย ไป
เฮ้ยกล้องจับหน่อย
ไปไหน
กล้อง
ฮะไปดีกว่ารถ
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่ตอน
ฮะ
ไป พี่โจค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น
พี่โจ
ไป เฮ้ยไฟ
อันนี้เอาจริงเราก็ไม่เคยเจอพูดกันตามตรงถูกไหม
นาทีชีวิตจริงๆแล้วก็ระทึกอ่ะ
มันเป็นนาทีชีวิตเราไม่เคยเจอเดี๋ยวมีด้านนอกด้วยนี่ฮะนี่คือพนักงานของเรา
บันไดหนีไฟ
ประมาณ 4-5 ชั้นการออกก็คือต้องออกบันไดหนีไฟ นี่ฮะเป็นร้อยชีวิตนะฮะวันนี้เหมือนกับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะประมวลย่านสาทรย่านสุขุมวิทให้คุณผู้ชมดู แล้วทั้งหมดต้องออกมานอกอาคาร ที่สำคัญระหว่างที่เรากำลังออกมานอกอาคารเนี่ยเดี๋ยวทีมงานนี่เห็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ลองเปิดเสียงบรรยากาศหน่อยนะฮะวันนี้ นี่คือบริษัท RS เมื่อตอนบ่ายโมงเศษ
ใช่ค่ะ
ๆนี่ ไม่มีใครนึกเลยว่าอยู่ๆครั้งนี้แรงสั่นสะเทือนมันจะรุนแรงขนาดนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ใช่เฉพาะแค่ RS นะฮะเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ยังมีอีกหลายส่วน
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่า RS ก่อน
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูสักนิดนึงนี่ เดี๋ยวถ้ามีเสียงบรรยากาศเปิดขึ้นมาหน่อยนะวันนี้ผมอยู่นอกสตูมันจะไม่ได้เห็นจอมอนิเตอร์เยอะแยะไปหมด
อันนี้เป็นช่วงที่พี่โจกำลังแบกเจี๊ยบออกมาเหมือนเจี๊ยบ panic อะพี่
พี่โจธีระ
โจธีระค่ะ
แล้วเธอก็ช็อกเลยใช่ไหม
จะบอกเลยว่าจะหายใจ
ติดขัดเลย
คือจะ เป็นอย่างนั้นจริงๆอาการเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่เข้าใจ
คือ มัน
พอไอ้อ้นทักอะ
ตกใจกลัวค่ะ เพราะว่าตอนที่เราอยู่บนตึกเนี่ยในสตูเราอยู่ชั้น 5 แล้วชั้น
พอไอ้อ้นทักแม่งหนักเลยอะ นาตี้มือ
5 มันรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้คือมันเหมือนแบบ
มันแกว่งเลย
เอ็นแบบแรงแกว่งแรงมาก แล้วมันรู้สึกกลัวแล้วทุกคนก็คือแตกตื่นว่าจะไปหลบตรงไหนดีมีคนต้องมุดใต้โต๊ะ
บอกเลยว่า ตอนนี้ ในพื้น
มุดใต้คาน
ใช่
ปรากฏว่าสักพักหนึ่งบอกเฮ้ยไม่ได้แล้วพวกเราต้องลง ก็เลยพากันลงมันเลยเป็นการวิ่งกรูกันออกมา
เกิดอะไรขึ้นวะ
แล้วมันก็ยิ่งตื่นตระหนกกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นก็คือสิ่งที่ถูกฝึกมา
ใช่
ว่าต้องรีบออกนอกอาคาร
ถูกต้อง
เพราะต้องบอกว่าผมว่าน่าจะเป็นหลายครั้งที่เราไม่นึกว่ามันจะรุนแรงก่อนหน้านี้แถวสุขุมวิทอาจจะเคยมีเหตุการณ์แบบนี้แต่ไม่แรงเท่านี้
ค่ะ ใช่
จตุจักรอาจจะเคยสัมผัสแรงสั่นไหวแต่ก็ไม่ได้หนักหน่วงเท่ากับครั้งนี้
ถูกต้อง
แต่ปรากฏครั้งนี้คือหนักหน่วงถึงขนาดที่ว่าตึกอาคารสำนักงานถล่ม คุณผู้ชมครับขอให้ดูรถไฟฟ้าหน่อยนี่คือที่ RS นะฮะเหตุผลที่เราต้องมานั่งกันสนามหญ้าตรงนี้เพื่อความปลอดภัยก่อนจะไปดูรถไฟฟ้าเดี๋ยวทีมงานขออนุญาตขึ้นเพจหน่อย After Shock ล่าสุดเนี่ยขออนุญาตนะฮะมีข้อมูลเรื่องของการ After Shock เข้ามาตั้งแต่ตอน บ่ายโมงครึ่ง แรงสั่นไหวเนี่ยอย่างที่บอก7กว่าแล้วหลังจากนั้นก็ไล่เรียงมาตั้งแต่ บ่ายโมง32หลังจากนั้นมีครั้งที่2อีก
มาเป็นระลอก
และถ้าสังเกตคือในกรุงเทพจะได้รับแรงสั่นสะเทือนทั้งหมดถูกไหมจิตดี
ใช่ค่ะ มาเป็นระลอก
แล้วถ้าเทียบเคียงกับขออนุญาตเดี๋ยวทีมงานเปิดภาพ ตึกที่ถล่มขึ้นมาคู่ขนานกันด้วยมันคือเวลาช่วงเดียวกันเลยจิตดี
ใช่ค่ะ
ถูกไหมประมาณ บ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมง40เนี่ยอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ถล่ม เหลือเชื่อตรงที่ว่าไม่มีใครนึกเดี๋ยวดูดิแล้วมันจะมีการตั้งคำถามวันนี้กันหมดเลยว่าเฮ้ยโครงสร้างขนาด
ใช่
2,100 กว่าล้านมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
หลังจากนั้น after shock ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 แต่ after shock จะเริ่มเบาลงเรื่อยๆจนกระทั่งเปิดหน้าต่อไปเลยฮะครั้งที่ 7 แรงสั่นไหวเดี๋ยวมันจะขึ้นแล้วมันก็จะลดเห็นใช่ไหมฮะ
อืม
อยู่ๆครั้งที่ 7 เนี่ยมา
ค่ะ
4.7 แต่เอาจริงหลังจากเวลาช่วงเกือบบ่าย 2มาแล้วเนี่ย เราเริ่มจะสัมผัสน้อยลงถูกไหม
ใช่ ค่ะ
เราเริ่มจะสัมผัสน้อยลงแต่พี่น้องในกรุงเทพยังไม่มีใครกล้าเข้าตึก นี่คือโซนจตุจักรเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ทีมงานจะมีภาพมุมอื่นๆพวกออฟฟิศอะไรต่างๆเอาขึ้นมาประมวลเลย เอาขึ้นมาประมวลตอนนี้เลยจุดที่เป็นออฟฟิศต่างๆเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยนอกจาก after shock ที่ไล่เรียงมาจนกระทั่งครั้งที่ 12 3.8 หน้าต่อมาครับ แล้วมาตัดยอดเวลาเนี่ยคือครั้งที่ 16 นี่ฮะอันนี้คือรถไฟฟ้า เดี๋ยวเพจเปลี่ยนหน้า 3 ด้วยนะฮะมีถึงครั้งที่ 16 ครั้งที่ 16 คือ 17:28 นาทีจะเบาบางลงมาแล้ว
ค่ะ
เหลือประมาณ 3.1
ใช่
นี่ฮะ
อืม
ขณะที่วันนี้นี่เปิดภาพเต็มจอเลยครับทีมงานนี่
เฮ้ยเราต้องนอนตึกเราด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตามอาคารต่างๆด้วยนะฮะ
ไม่กล้านอนเลยอ่ะ
คือใครจะนึกจิตดีนี่คือสระน้ำ
ใช่
บนอาคารสูง
ใช่ใช่ แต่เราน่าจะทันอยู่เพราะว่าตึกเรา
อืม
แล้วปรากฏว่าอย่างวันนี้เนี่ยนะฮะต้องขออนุญาตจริงๆ
ไม่สูง โอ้ยน่ากลัวมาก
เพราะว่าในจุดต่างๆที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเหล่านี้
ค่ะ
ทีมงานไปที่ภาพของทางด้านทองหล่อก่อนเพราะว่าน้องมิกกันนวัฒน์เนี่ยจะไปตามเรื่องนี้
ค่ะ
ตึกที่เป็นตัวเชื่อมเกิดการขาด เดี๋ยวรอเปลี่ยนภาพแป๊บนึงนะอาจจะตุจักรพักไปก่อนนะฮะเดี๋ยวใครที่คุมเรื่องภาพดูสักนิดนึง วันนี้อาจจะกระโดกกระเดกนิดนึงนะฮะเรื่องเกี่ยวกับระบบ อ่ะพอแล้วฮะจตุจักรพอแล้วทีมงาน ไปที่ภาพของมิกกันนวัฒน์
ค่ะ
มิกกันนวัฒน์เนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่เป็นคลิปคอนโดย่านทองหล่อซึ่งเกิดการแผ่นดินไหว
เป็นตึกแฝดนะคะที่มีทางเชื่อมกัน
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ผมยังไม่แน่ใจเพราะวันนี้ระบบการออกอากาศอาจจะยังมีปัญหาเรื่องของการสลับภาพ
อ๋อ
แป๊บหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งตอนนี้ภาพยังรันไม่พร้อมถ้าในจตุจักร
ค่ะ
ขอไปจตุจักรอีกหน่อยก็ได้เพราะวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชม
อ่ะ
มาแล้วนี่ฮะ นี่คือของมิกกันนวัฒน์
ใช่เป็นตึกแฝดแล้วมีทางเชื่อมระหว่างกันนะคะ
จริงๆมันจะมีภาพเนี่ยคุณดูดิ
ใจเย็นๆแม่ใจเย็นๆบ้านช่างมันเอาคนก่อน
คุณผู้ชมฮะ คราวนี้มันจะเกิดคำถามทันทีว่าคอนโด
ดูถ่ายไว้ถ่ายไว้เฮ้ยตึกพัง
อืม
ทีมงานต้องเปลี่ยนบาร์ประเด็นด้วยนะว่าเป็นคอนนี่เห็นไหมฮะ
ใช่
เนี่ย คอนโดหลายแห่งผวาหมดเลยอ่ะจิตดี
ใช่ค่ะทางเชื่อมของทั้งสองตึกขาดออกจากกันและตัวอาคารสั่นโงนเงนค่ะเป็นภาพที่น่าหวาดเสียวมาก
เนี่ย นี่เห็นไหมฮะเดี๋ยวลองดูอยู่ที่โฟกัสตรงนี้ก่อนนะ นี่ คือใครจะนึกว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราแค่รู้สึกว่ามันเอ็นแต่มันไม่ถล่มมันไม่ร้าวมันไม่ขาดน้ำไม่กระชอกอ่ะพูดกันง่ายๆ
ใช่ อ่า
แต่ปรากฏว่าวันนี้ตอนที่เราเห็นภาพคอนโดแบบนี้
ค่ะ
ล่าสุดบรรยากาศที่ทองหล่อเองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะอยากให้ดูในส่วนของน้องมิกกันนวัฒน์เขาลงไปยังจุดเกิดเหตุด้วย
อืม
เดี๋ยวนี่เห็นไหมฮะ สระน้ำก็สะเทือนน่ะ
ค่ะ
คือคุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมเวลาเราชอบว่ายน้ำมุมสูงเดี๋ยวถ้าเปิดดูตึกให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะสระน้ำก็กระชอกออกมาเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ อืม
ล่าสุดวันนี้เนี่ยเราไปเจอกับคุณวันเพ็ญ
ค่ะ
เป็นผู้ช่วยรับเหมา ก่อสร้างตึกในละแวกนี้เหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
อืม
ตัวเองเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าทำงานอยู่ที่ชั้น 40
ใช่ค่ะของอาคารข้างเคียงของสน.ทองหล่อนะคะโดยช่วงที่ทำงานอยู่อาคารมันเกิดสั่นไหวรุนแรงอย่างไม่ทราบสาเหตุตอนนั้นเขาไม่รู้ค่ะว่ามันมีแผ่นดินไหวแล้วก็บริเวณรอบข้างสิ่งของเนี่ยคือแตกกระจายแล้วก็ร่วงตกลงมาแต่ก็คิดเอาไว้นะคะว่าเฮ้ยแผ่นดินไหวหรือเปล่าสุดท้ายมันเป็นจริงค่ะแผ่นดินไหวจริงๆเขาเลยต้องวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอดออกมาตอนนั้นยังรู้สึกใจหายแล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนด้วยค่ะ
ไฟดับ โอ้โหนี่ฮะมันเป็นย่านเศรษฐกิจที่คนวันนี้เนี่ยวิ่งหนีตายกันออกมาระเนระนาดเลย
ค่ะ
มีเสียงใช่ไหมจิตดี
ใช่ค่ะคุณวันเพ็ญนะคะ
ของใครคุณวันเพ็ญลองฟังดูหน่อยฮะ
ว่าไทยทองค่ะ อายุป้า51 ปี เป็น ช่าง เรานึกว่าเอ๊ะทำไมมันเอ็นอย่างนี้มันเอ็นอย่างนี้หรือว่า เราเมาหรือเปล่าเมาหัวหรือเปล่าพอไม่ใช่พอเดินไปอีกประมาณขนาดนี้ค่ะหูมันยิ่งวุบวุบหูยมันไม่เข้าท่าแล้วเสียงลงเปี้ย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 อะไรวะไม่เป็นอย่างนี้เปี้ยเปี้ยเราก็วิ่งเข้าไปประตูจะไปกด ตรงประตูมันก็เยอะเยอะเยอะเปี้ยลงมาฝ้ามันก็ร้าวทีนี้เราก็บอกเอ้ามันไม่เข้าท่าแล้วนี่น้องเราเป็นยังไงเอ้าวิ่งไปหาน้องประตูชั้น 5เห็นน้องสองผัวเมียโอ้ยมันไม่ดีแล้วท่าทางไม่ดีแล้วมันก็เปี้ยเปี้ย
แล้วแม่วิ่งมาจากชั้น20อะนะ
ค่ะลั่นลงมาก็เลยตัดสินใจน้องอีกคนหนึ่งชุดลำพึงอยู่ตรงนั้นตกใจก็วิ่งมากอดกันค่ะกอดกัน3 คนกับน้องค่ะแล้วทีนี้เห็นมันเป็นเยอะพอมองไปตรงไหนมันก็ลั่นไปหมดเลยฝ้ามันแตกแล้วเปี้ย ป้าก็เลยเอา ทำใจไม่ได้ค่ะ บันไดหนีไฟค่ะวิ่งเลยพาน้องวิ่งเลยกอดกันร้องไห้น้องท่องนะโมโพธิสัตโตหลวงปู่ทวดช่วยลูกด้วยพวกหนูก็เลยตัดสินใจวิ่งลงมาค่ะ โหไป
ตอนนั้นเป็นกลัวตึกถล่ม
ใช่เพราะว่าเราเคยเลยดูข่าวค่ะชอบดูข่าวมากเลยค่ะ
ครับ
เลยกลัวคิดว่า จะรอดไม่รอดเราต้องวิ่งไว้ก่อนหมวกอยู่ไหนรองเท้าอยู่ไหนกระเป๋าตังค์โทรศัพท์เอาไม่ทันค่ะค่ะเท่านี้แล้วค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับเข้าใจหัวอกความรู้สึกเลยเป็นใครใครก็ช็อกนะฮะเดี๋ยวลองเปิดภาพอินเสิร์ตสถานที่ให้ดูสักนิดหนึ่งคือทางเชื่อมเนี่ยเราก็ต้องนึกว่ามันจะต้องแข็งแรงถูกไหมจิตดี
อืม ใช่ค่ะ
อยู่ๆมันล้าวอย่างเงี้ยจริงๆแล้วน้องมิกเนี่ยจะส่งภาพที่เป็นภาพคลื่นน้ำในสระที่กระชอกออกมาด้วย
ใช่
เดี๋ยวยังไงถ้าเป็นไปได้ทีมงานเดี๋ยวหาภาพแล้วเปิดตัวนี้หน่อยเนี่ยมันขาดอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
คุณผู้ชมฮะ ความรุนแรงของมันที่ส่งมาถึงกรุงเทพครั้งนี้ไม่ธรรมดาแล้ว
ค่ะ
แล้วหลายคนหลายตึกคอนโดป่านนี้เนี่ยนะฮะตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยทุ่ม 31มีบางส่วนยังไม่กล้าขับเข้าตึกมีคุณสำอางอีกคนนึงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ทางด้านของ คุณสำอางเป็นช่างปูนใช่ไหม
ใช่ค่ะช่างปูนบริษัทหนึ่ง
วิ่งหนีออกมาจากชั้น 20 บอกเลยว่าจุดที่อยู่เนี่ยคือมันใกล้กับทางด้านของสน.ทองหล่อ
ค่ะ
ตัวเองไม่ได้เอาอะไรออกมาเลย
เออ
แล้วก็วันนี้เองเนี่ยนี่เห็นใช่ไหมฮะ
ใช่
เนี่ย มันจะมีหลายคอนโดเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งให้คุณผู้ชมทราบใครจะนึกว่าน้ำสระน้ำมันทะลักขนาดนี้
เออ
นี่ฮะ เป็นเสมือนน้ำตกเลย ป้าสำอางเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งถูกไหมหยิบอะไรออกมาไม่ได้เอาชีวิตรอดก่อน
เอาชีวิตรอดก่อนเพราะว่าจากรอบข้างนะของเริ่มตกลงมาค่ะตอนนั้นของเริ่มตกแต่ทั้งกระเบื้องฝ้าเพดานตัวเองก็เลยเริ่มโบกมือตะโกนเรียกพรรคพวกให้รีบลงจากอาคารจำได้ว่าหัวหน้างานเคยสอนเอาไว้ค่ะในขั้นตอนการรับมือถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินให้รีบวิ่งลงทางบันไดตอนนั้นเขาก็เลยวิ่งมาตามทางที่ซ้อมเอาไว้ตัวเองไม่ได้เอาอะไรลงมาเลยทรัพย์สินมีค่าไม่มีขอเอาชีวิตรอดก่อนไม่รู้ว่าวิ่งหนีทันไหมด้วยถ้าหากตึกถล่มตอนนั้นจริงๆเขาไม่รู้จะทำยังไงแต่สุดท้ายวิ่งรอดค่ะ วิ่งออกมาแล้วก็สถานการณ์ครั้งนี้ไม่เคยเจอเลย
มีเสียงของคุณป้าให้สัมภาษณ์ลองฟังดูหน่อยฮะ ป้าสำอางนะเป็นช่างปูน
อ๋อ
โดยนอกจากนี้เดี๋ยวเสียงพร้อมบอกผมด้วยนะป้าสำอางนะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ย
พอป้าสำอาง
เปลี่ยนอินเสิร์ตจอขวามือหน่อยซิให้ไปดูทางเชื่อมมุมอื่นๆหน่อย กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วมันจะมีภาพหลายมุมที่มิกกนวัฒน์เนี่ยนะฮะ เสียงพร้อมหรือยังฮะป้าสำอาง มีวันนี้บรรยากาศอีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกช่างประชุมเป็นการด่วนโดยเฉพาะรอบๆสน.ทองหล่อย่านนี้มันจะเป็นย่านตึกสูงเกือบทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวคุณผู้ชมครับปรากฏว่าในช่างและผู้รับเหมา เรียกประชุมช่างเป็นยังไงจิตดี
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เกิด after shock รอบ 2 ด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างต้องหยุดงานกันหมดเลยแล้วก็รีบลงมาโดยมาที่โล่งแจ้งที่พักพิงรอให้เหตุการณ์สงบค่ะโดยบางส่วนเนี้ยเขาก็ตื่นตระหนกตกใจกันเพราะเขาบอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนช็อกมีบางคนด้วยนะคะถึงขั้นเป็นลมหน้ามืดหมดสติอาเจียนอะไรกันแบบเนี้ยค่ะต้องปฐมพยาบาลแล้วคอยประคองกันเนี่ยค่ะบางคนตื่นตระหนกตกใจ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะบริเวณรอบๆของสน.ทองหล่อ
ขณะที่ชาวบ้านเองเนี่ยนางนิดกับนางไก่นะฮะให้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวด้วยบอกว่าตัวเองมีบ้านอยู่แถวนี้แล้วก็เริ่มรู้สึกหวั่นไหวเพราะตอนที่อาคารมันโยกเยกของเขาเนี่ยเป็นบ้านชั้นล่างเขาบอกว่าน้ำในกะละมังกระชอกแต่ว่าคอนโดเนี่ยน้ำจากสระกระชอกลงมาเป็นน้ำตกเลยเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าตอนนั้นขนาดบ้านชั้นล่างก็วิ่งหนีตายกันอีกเหมือนกันเชื่อว่าครั้งนี้เป็นแผ่นดินไหวอย่างแน่นอนเกิดมาเพิ่งเคยเจอแผ่นดินไหวรุนแรงในกทมไม่รู้ต้องป้องกันตัวยังไงทำได้แค่วิ่งหนี
ค่ะ ค่ะ
ยอมรับว่าเสียขวัญและไม่กล้าจะกลับเข้าบ้านเดี๋ยวมีเสียงทางด้านป้านิดกับป้าไก่นะฮะลองฟังดูหน่อยฮะ
อยู่ใช่ไหม มันเป็นอะไรทำไมก็อยู่ในชุดนอนอ่ะเรานั่งอยู่เนี่ยเราก็เลยลุกขึ้น
ครับ
เราได้ยินเสียงน้ำที่อยู่ในกระมังน่ะมันกระชอกออกเราก็วิ่งไปอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมแล้วทีนี้ก็เลยเรียกแฟนอยู่ในห้องอ่ะรีบออกมาบอกว่าแผ่นดินไหวแน่เลยเราก็ว่าอย่างนี้ แล้วก็ตะโกนเรียกคนในคนแปดออกมา
อ่า
น่ากลัวมากมันรีบ
เคยเจอไหมเหตุการณ์แบบนี้ฮะ
ไม่
เออ
แม่มันไหวแรงมากเลยใช่ไหมใช่แรงค่ะ
เออ
ผู้สั่น
ครับ
นี่คว้าอะไรของมึงเนี่ยไม่ได้เอาอะไรมาเลยพอดี
เออ
เนี่ยฮะในระหว่างเราจัดผมไม่แน่ใจคุณผู้ชมได้ยินเสียงรถหวอกู้ชีพไหมเพราะแน่นอนเรากำลังจะติดตามสถานการณ์ตึกถล่มอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน